เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมอันนี้ กล่องนี้ผมว่าเกลือนะ Mecha Morphing Mystery Box นะครับผมเกมเกมนี้เป็นเกม เอ อาร์ พี จี นะครับผมเป็นเกมแนว Diablo นะครับถ้าใครเคยเล่นนะ ก็น่าจะทราบเป็นเกมแนวไหนนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ทราบว่าเป็นเกมแนวไหนผมเปิดมาให้ดูนะครับเกมแนวที่คุณต้องเดินในสนามรบนะครับผมอาจจะเป็น ทรี ดี หรือ สอง ดี นะครับผม เป็นไปได้ เพราะมันมีตัว test นะซึ่งผมไม่ทัน <laughs> เมื่อผมไม่ทันปุ๊บผมก็ไม่สนใจมันนะครับผมแต่สำหรับเราก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าตัว test ที่มันจะเปิดขึ้นต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมซึ่งโอกาสที่แบบจะได้รับรางวัลที่หนึ่งแบบห้าร้อยดอลลาร์เนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมแต่ ในส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าขอผ่านดีกว่านะเพราะว่าเมื่อคุณ ทำกิจกรรมเขาไม่ทันนะครับผมเราก็ต้องรอดูต่อไปว่ากิจกรรมเขาจะมาเมื่อไหร่ในอนาคตนะครับผมตอนนี้เป็น test ครั้งที่สองแล้วนะ test ครั้งที่สามอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับผมซึ่งตัวนี้ตอบไม่ได้นะเมื่อเขา test รอบหนึ่งรอบสองแล้วเนี่ยรอบสามน่าจะเป็นอ่าเปิด open แล้วนะครับผม ถามว่ากล่องนี้เกลือไหมผมมองว่ากล่องนี้เกลือชี้หายเลยนะฮะ ขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่ากล่องนี้มี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ใบนะครับผมแล้วประเด็นก็คือว่าคุณเปิดในราคา เก้าพัน บาทนะคุณได้แค่ชิ้นเดียวนะครับผม ใช่ครับคุณฟังผมไม่ผิดครับคุณได้ชิ้นเดียวครับ แล้วคุณต้องมีสามชิ้นขึ้นไปนะครับผมในการที่มี Active Skill พิเศษนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะฮะแล้ว มันถึงจะคุ้มค่านะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับการลงทุนในเกมเกมนี้นะในอีกสองชั่วโมงที่จะถึงนี้นะครับบอกว่าคำเดียวว่าไม่คุ้มค่านะครับผมผ่านไปเลยนะฮะ ตัวเกมเป็นลักษณะที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมและตัวตอนนี้มี testnet นะครับผมกำลัง test อยู่นะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมไปติดตามดูได้นะครับแต่ผมขอผ่านตัวนี้นะครับเพราะว่า test ไม่ทันนะฮะรอตัวอื่นแทนนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ จริงๆจะพูดอีกสามตัวพร้อมกันนะครับผมแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมพอดีว่าผมต้องออกไปข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวผมกลับมาพูดใหม่นะอีกสามตัวนะครับผม สำหรับตัวนี้คุ้มค่าไหมไม่คุ้มค่านะครับตัดผ่านได้เลยนะครับผมแล้วก็ซื้อมาเอามาขายต่อคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับผมราคาตอนนี้ ซื้อมาเนี่ยเผลอๆจะดอย <laughs> เอาง่ายๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้คิดนะครับผมถ้าคุณรู้สึกชอบนะครับใน Mystery Box นะครับผมเหมือนผมนะคุณก็พยายามเช็คนะครับผมตรวจสอบนะครับผมแล้วก็พยายามคิดวิเคราะห์แยกแยะเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าผม ในความคิดของผมนั้นผมมองว่ามันเกลือนะฮะคำว่าเกลือนี่คือเกลือจริงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ